ก็สวัสดีครับ ช่องดักกุ้งดักปลา Channel นะครับ กำลังส่องเขียดอยู่ดีๆนะครับ ได้ยินเสียงปริศนาเนาะ นะครับผมก็เลยรีบเดินกลับรถเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าเสียงปริศนาที่ผมบอกนี่เป็นเสียงอะไรเนาะเดี๋ยว ขอจับเขียดสักหน่อยกันครับไปไหนเราไม่รู้ เห็นตาแวบๆนะครับ มันเป็นฟางนะครับมองไม่เห็นละ อันนี้ผมเดินกลับมาจากรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าเสียงปริศนาที่ผมได้ยินเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็เห็นเขียดอีกหลายตัวครับแต่ว่าตอนเนี้ย <laughs> มาดูที่เสียงปริศนาก่อนดีกว่านะครับ ก็ได้เขียดไม่เท่าไหร่ครับประมาณ พอกินเนาะ นะครับ นี่ครับเสียงปริศนาที่ผมบอกนะครับ นี่เลยครับเห็นหรือเปล่าครับ อ่า มันคือแมงอีนูนครับป๊าบหยิบเข้าให้เลยครับของดีครับผม วันนี้ได้อาหารเช้าแล้วนะครับทอดแมงอีนูนครับผม เสียดายนะครับที่ผมไม่มี ไอ สายคาดอกรัดกล้องนะครับตอนนี้สั่งไปแล้วเนาะ นะครับ ร่วงครับผม เพราะถือกล้องอยู่มือนึงนะครับก็เลยไม่ค่อยถนัดเนาะ อันนี้เป็นต้น ขี้เหล็กครับ มันน่าจะมากินใบขี้เหล็กนะครับเห็นไหมฮะ เต็มเลยนะครับโอ้หลายตัวมากนะครับ ผมขอจับก่อนนะครับ หนึ่งตัวสองตัว สามสี่ห้าตัวหล่นครับ <laughs> รีบนะครับ กลัวมันบินหนี เดี๋ยวผมจับใส่ขวดกัน ก็เยอะครับแต่ว่ามันอยู่สูงครับผมไม่รู้จะเอาไงดี ก็ได้แต่เก็บจากที่ต่ำๆเนาะ ครับเสียดายมากนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ในการ จับนะครับ ก็ได้ทีละตัวสองตัวก็ยังดีครับ สะสมไปเรื่อยๆครับ ข้างบนนี่เยอะมากเลยครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับบินกันเต็มเลย มันอยู่สูงครับผมไม่รู้จะเอามันยังไงดี ก็ต้นขี้เหล็กก็สูงซะด้วยครับ เป็นต้นที่ดกสูงนะครับ ได้ยินเสียงหล่นนะครับ ตุ๊บตับตุ๊บตับแต่ว่า โอ้นี่ไง ผมเจอละ ไม่รู้เสียงเขียดกระโดดหรือเสียงมันหล่นลงมานะครับ มันคงกินอิ่มแล้วร่วงลงมาเนาะ ตอนนี้ผมอยาก อยากจะมีที่ ไม้สอยใส่ขวดนะครับ จะได้จับได้เนาะ เยอะเลยครับเนี่ย แต่ว่ากล้องมันอาจจะมองไม่เห็นเนาะนะครับลองซูมดูก่อนไม่รู้จะเห็นไหมนะ ตรงที่ผมฉายไฟอยู่ ไม่เห็นนะครับ <laughs> แต่เยอะจริงๆครับเสียงบุ้ม เสียงบินนี่ก็หึมเลยอ่านี่อีกตัวหนึ่งครับบินลงมาต่ำละ แต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กเนาะ เราจะเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ กำลังส่องเขียดเลยครับ <laughs> ผมได้ยินเสียงผมเอ๊ะอะไรเนาะ มองดูผมก็นึกว่าเป็นไอ้ แมงมันครับ ที่ไหนได้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าแมงมันเนี่ยตอนผมส่องเขียดเนี่ยมาตอมไฟเยอะมากนะครับ แต่ที่ไหนได้นะครับเป็นแมงอีนูนเนาะ ก็ได้มาประมาณสิบกว่าตัวแล้วครับ ยังคิดตอนนี้คิดวิธีเอาอยู่ <laughs> ใจนี่อยากจะปีนขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ตาม กิ่งเล็กๆเนาะไม่รู้ว่าปีนขึ้นไปเนี่ยมันจะ มันจะ work หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะได้เจอเนาะก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมานะครับ ก็ตามมีตามเกิดครับ จับเอาตัวที่มันอยู่ต่ำๆแล้วกันเนาะ ทางนี้ไม่ค่อยมีนะครับไปอยู่สูงๆซะหมดเลย แต่ถ้าตัวตรงสูงๆก็เห็นตัวเยอะเลยครับ แต่พอต่ำๆไม่ค่อยจะมีนะครับ พอยอดมันไปแตกอยู่ข้างบนหมดเนาะยอดอ่อนใบขี้เหล็กนะครับ ดูจากรอยน่าจะเป็น ที่มันกินนะครับดูจากรอยพุนละ แมลงปอเยอะมากครับ แมลงปอกับแมลงมันเนาะบินตอมไฟนะครับ ผมกำลังส่องดูอยู่ผมว่ากะว่าจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไงถ้าผม จับเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ ว่าผมเนี่ย จะได้แมงอีนูนเยอะแค่ไหนนะครับ ขอแค่ พอไปทอดก็พอแล้วครับ <laughs> ของอร่อยนานๆได้กินทีครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวมาสรุปยอดกันอีกทีตอน จบคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นต้นไม้กัน ครับก็ สูงพอสมควรครับ เนาะ เรียบร้อยครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับลงจากต้นไม้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผลงานของเรานะครับ <laughs> ดูเอาเองนะครับ ได้ไม่เยอะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผม ไม่ได้ปิดฝาขวดผมคิดว่ามันออกไม่ได้นะครับ ที่ไหนได้ครับไม่เหลือเลยนะฮะ บินออกหมดเลย มันอยู่ตามยอดนะครับส่องไปเนี่ยเห็นตาแดงเต็มเลย แต่ว่าไม่รู้จะเอามันยังไงเนาะ เพราะว่าพอผมขึ้นไปครับผมขยับกิ่งนิดเดียว มันบินหนีเลยฮะ พอกิ่งไม้ขยับปุ๊บมันบินหนีบินหนีนะครับ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วันอื่นอาจจะลอง เอาอุปกรณ์จับแมงอีนูนมาด้วยเนาะ ก็ไง สงสัยต้องกลับไปส่องเขียดครับ เดี๋ยวลองส่องดูก่อนว่า เขียดเป็นไงบ้างพอจะออกบ้างไหมนะฮะ เพราะว่า วันนี้ก็ได้ ก็ยังมีอยู่ครับเห็นอยู่สี่ห้าตัว เดี๋ยวกลับไปส่องเขียดอีกสักนิดหน่อยแล้วก็ว่าจะกลับแล้วนะครับเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นมาเลย ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มแล้วนะครับ มัวแต่ไปจับแมงอีนูนนะครับ <laughs> ไม่งั้นคงได้เขียดเป็นขวดแล้วมั้งฮะ โอเคครับยังไงก็ขอตัวไปส่องเขียดต่อนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืม นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้เนาะ ให้กับผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับขอบคุณมากครับ ลองหลังจากไปส่องเขียดต่ออีก ยี่สิบนาทีนะครับก็ได้เพิ่มมาเยอะอยู่นะครับ ก็เกือบเกือบครึ่งขวดเลยเนาะนะครับ ก็ ถือว่าพอกินแล้วครับ แกงได้ สัก หม้อใหญ่ๆแล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆอันนี้เป็นดินนะครับอาจจะมองไม่ชัดหน่อยเนาะ ก็ นี่ครับที่เราได้มาก็ประมาณ ยี่สิบตัวได้ครับออกไปหมดเนาะถ้าออกไม่หมดนี่น่าจะได้ได้พอกินนะฮะ เดี๋ยวเอาไว้รวบรวมใหม่นะครับก็จะไปดูต้นเล็กหน่อย นะครับว่ามันมีไหม